กลุ่มนักกิจกรรมทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์หน้าพรรคประชาชน หลังโหวตอนุทินเป็นนายกคนที่ 32 ของประเทศ โดยพรรคประชาชนโดยระบุว่า เงามืดกำลังแผ่ปกคลุมประเทศไทย ประชาธิปไตยกำลังถูกกลืนกิน หนูสัญลักษณ์ภัยพิบัติในรูปแบบชนชั้นนำอย่างเขาออล็อก เราจะเชื่อใจได้อย่างไร มั่นใจได้อย่างไรว่าในอีก 4 เดือนหลังจากนี้การยุบสภาจะเกิดขึ้นจริง ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ หากจริงตามข้อเสนอก็แล้วไป แต่ถ้าหากไม่ความเสียหายทางการเมืองใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ แม้ยังไม่มีอำนาจทางการเมือง แต่สถานการณ์การจับกุมคุมขังดำเนินคดีแก่ผู้เรียกร้องประชาธิปไตยไม่สู้ดีนัก ไม่ถึงสัปดาห์มีคนต้องเข้าเรือนจำรวมแล้ว 7 คน ถ้าข้อเสนอไม่ถูกทำตาม เรายังมีโอกาสแก้รัฐธรรมนูญ ทุกหมวดหมู่ ทุกมาตราได้ พูดเรื่องนิรโทษกรรมรวม 112 ได้หรือไม่ พวกเราขอเรียกร้องให้พรรคการเมืองชูข้อเสนอการยุติชะลอ หยุดการดำเนินคดีการเมืองคดีใหม่ ทบทวนการนิรโทษกรรมที่ต้องรวม 112 คืนสิทธิประกันตัวของผู้ที่ถูกดำเนินคดีทางการเมือง